แล้วเธอก็ให้โพสต์ใส่บัญชีตัวเองเหรอ
จริงๆแล้วเป็นบัญชีวัดครับแล้วทางวัดอนุญาต
อ้าวแล้วทำไมคนอื่นไปบอกว่าเราโพสต์เอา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 โพสต์บัญชีตัวเองล่ะ
เขาหาเรื่อง ครับเป็นคนที่ชอบหาเรื่อง
ไม่แล้วเราจะทำบุญทำไมเรายังมีมารมาผจญมาหาเรื่องเราอีกทำไมเออพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกชีวิตลุงกับป้าขนาดนี้อ่ะ
ครับ
จริงๆนั้นวันนั้นเราติดต่อทางทางวัดก่อน
เออ
ครับ
เรียบร้อยแล้วทุกวัดที่เราไปพักสามวันเนี่ยเราติดต่อก็คือเดินติดต่อกันเดินว่าวัดนี้พักตรงนี้วัดนี้พักตรงนี้แล้วก็ที่วัดพระธาตุด้วยแล้วก็ติดต่อ ไว้หมดแล้วค่ะจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากคนที่เขาจะ
ทำไมเราไม่ออกมาพูดเราไปยอมเขาทำไมเราก็พูดไปเลยความจริงเป็นยังไงทำไมเราไม่พูดล่ะ
ก็คือเรา
คือ
เรากะให้เดินให้เสร็จให้ทำบุญให้เสร็จก่อน
เหรอคะ
คือเราเรา ลุงป้าเองเนี่ยมี YouTube มียูทูบเบอร์อยู่ด้วย ในในระหว่างที่เราเดินทางเนี่ย
ค่ะ
เราทำคลิป
อืม
ทุกอย่างลงไปในโซเชียลทั้งหมด
อืม
การที่เราจะ ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะมันคงยาก แต่การกระทำที่เราทำเนี่ย
ทำไมมันจะเชื่อยากล่ะถ้าเราไม่ได้เอาเราก็บอกเราไม่ได้เอาเดียนถามอย่างนี้ละกันสองคนลุงกับป้า
ครับ
เธอเอาเงินบริจาคไปใช้กันหรือเปล่า
ถ้าจะบอกก็เหมือนกับ เหมือนกับคดีเลยค่ะถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำหลายคนเชื่อไหม มันมีคนไม่เชื่อมันมีคนที่เชื่อ ก็เหมือนกันกับเงินบริจาคเงินอะไรทุกอย่างก็ตามถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เอาไปนะเราเอาไปสร้างตรงนี้ ตามที่เขาให้มาเราเอาไปช่วยคนนี้เราถ้ามีจังหวะเราก็ไปช่วยคนนี้ เราบอกเราไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น คนที่เชื่อก็มีอ่ะแต่คนที่ไม่เชื่อก็มี
ไม่เป็นไร ค่ะถ้าอย่างนั้นลุงกับป้าเดียนพูดอย่างนี้แล้วกัน
มันเราพูดไปก็เปล่าประโยชน์
เหนือกฎหมาย จะถูกจะผิดก็ต้องใช้เวลาแต่สิ่งหนึ่งที่เดียนอยากจะถามอีกหนึ่งอย่างมีคนเขาบอกว่าลุงพลน่ะ มีของขลังเยอะสายมูหนังเหนียวมีอะไรต่อมีอะไรมูเตลูเยอะจริงไหมคะ
คือ การนับถือนะครับการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันก็คงไม่มีเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์อะไรที่มันเป็นเป็นเหมือนกับในห้นังอะ
ไม่รู เขาบอกว่าลุงบูชามนต์ดำมีมูมีอะไรป้าแตน ขอโทษนะคะสามีเธอมีของดีไหมคะ
มีค่ะ
เหรอฉันอยากดูของเช็คของได้ไหมคะ
ใช่ ของดีมีค่ะ
ไอ้ป้ารีบบอกเลยของดีมีค่ะ
ของดีก็คือการเป็นการทำสิ่งที่มันดี
อ๋อก็อืมตอบแบบนางเอกมากเลยคุณป้าวันนี้สามีมีไม่ตกลงไม่ได้มีไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรประจำใช่ไหมคะ
ๆนั่นแหละค่ะ ไม่มีค่ะ จริงๆถ้ามีไสยศาสตร์ปานนี้คงมีเมียร้อยเป็นพวงแล้วหนูว่า
ไอ้ไปเรื่องนั้นแล้วทีนี้ลุงกับป้าเน้นถามนิดหนึ่งสิคะเรานับถือบูชาองค์พญานาคตั้งแต่แบบ บรรพบุรุษเรามาเดียนถามหน่อยคิดจะปั้นรูปปั้นองค์พญานาคหรือมีเหรียญมีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากทีมของเราไหมคะ